ออกมาอยู่ถิ่นทุรกันดาร และใช้เวลานะครับอยู่ในถิ่นทุรกันดารถึง40 ปี อยู่กับแพะอยู่กับแกะนะฮะแต่ละวันอยู่กับภรรยาอยู่กับลูก ชีวิตเหมือนกับคนธรรมดาทั่วไป จากเจ้าชายนะครับอยู่ในดินแดนอียิปต์เมื่อก่อน นะครับและผ่านกระบวนการของพระเจ้าแต่ละช่วงแต่ละช่วง ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับจากพระวจนะตอนนี้เห็นว่า ผลกำไรที่เกิดขึ้นเมื่อโมเสสยอมจำนนต่อพระเจ้าตอนแรกเขาปฏิเสธพี่น้องจำได้ใช่ไหมครับเมื่อพระเจ้าทรงเรียกเขาที่พุ่มไม้ใช่ไหมฮะที่มีไฟติดนั้นครับ พระเจ้ามีพระดำรัสสั่งนะครับชัดเจนนะครับที่จะใช้โมเสส แต่โมเสสกลับปฏิเสธพระเจ้าในช่วงแรก แต่เมื่อพระเจ้าสำแดงถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ให้โมเสสได้เห็นนะครับถึงสิทธิอำนาจที่พระเจ้าจะประทานให้กับโมเสสที่จะนำประชากรของพระองค์ สุดท้ายโมเสสเองก็ยอมจำนนกับพระเจ้าและชายผู้นี้ก็กลายเป็นผู้นำของชนชาติฮิบรูนำการปลดปล่อยจากดินแดนทาสนะครับสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญาของพระเจ้า จากคนเลี้ยงแกะนะครับไปวันๆนะครับ กลายเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าเจิมตั้งไว้เพื่อนำประชากรของพระเจ้าออกจากดินแดนทาส พี่น้องครับ ถ้าหากพระเจ้าทรงเลือกและเรียกเราเข้าสู่การรับใช้ อย่าตะกิดตะขวงใจอย่าลังเล ตัดสินใจนะครับในการถวายเกียรติพระเจ้า จงมั่นใจนะครับว่าถ้าพระเจ้าเลือกและเรียกเราพระเจ้าพร้อมที่จะดูแลเราทุกด้านนะฮะ ไม่เป็นเรื่องร่างกายเราก็ดีใช่ไหมครับ อุปกรณ์นะครับสติปัญญาความรู้ความสามารถทุกด้านพระเจ้าพร้อมที่จะให้กับเราอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลใจนะครับโมเสสเป็นไงครับได้สิทธิในการใช้ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าพระเจ้าให้จำได้ฮะเรื่องไม้เท้าพระเจ้าโมเสสเอาไม้เท้าไปด้วย พระเจ้าได้ให้โมเสสทำ นะครับสิ่งต่างๆมากมายนะครับที่มนุษย์ไม่สามารถทำได้ถูกไหม แต่นั่นเป็นการอนุญาตที่พระเจ้าเจิมไว้เหนือผู้รับใช้ของพระองค์ และชายผู้นี้ไม่ยอมจำนนกับพระเจ้าพี่น้องครับเราได้เห็นแล้วว่า เขาสามารถนำชนชาติของพระเจ้าออกจากดินแดนทาสนะครับฝ่าเลยครับ ทะเลแดงใช่ไหมฮะ เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากทีเดียวเขานำนะบัญญัติ10ประการจากภูเขาซีนายนะครับมีโอกาสที่จะมาพูดเรื่องนี้และอธิบายให้กับชนชาติของพระเจ้าฟัง ด้วยนี้พี่น้องครับการยอมจำนนต่อพระเจ้าจะนำพี่น้องไปสู่งานใหญ่นะครับที่พระเจ้าจะใช้เพราะฉะนั้นอย่ามองแค่ตัวเองว่าเป็นอะไรนะฮะถึงแม้พี่น้องจะเป็นชาวบ้านธรรมดานะครับเรียนไม่ได้สูงนะครับอย่าไปมองนะครับว่าเราอยู่ในฐานะอะไรแต่จงเชื่อเถอะครับว่าถ้าพระเจ้าเลือกเราและเรียกเรานั้นไม่ผิดตัวแน่นอนครับเพราะเป็นความตั้งใจของพระเจ้าและจงเชื่อมั่นนะครับว่าในเมื่อพระเจ้าเลือกและเรียกแล้วนะครับพระเจ้ามีวิธีการของพระองค์เองที่จะใช้เรา ผมเคยเป็นพยานในชีวิตของผมใช่ไหมครับผมไม่เป็นคอมพิวเตอร์เลย ไม่รู้จักด้านมัลติมีเดียเลยนะครับแต่เมื่อพระเจ้าทรงเลือกและเรียก และพระเจ้าเร้าใจเกี่ยวเรื่องนี้ผมก็ทุ่มเทชีวิตเกี่ยวเรื่องนี้และตอนนี้ขอบคุณพระเจ้าผมได้มีส่วนนะครับในการทำพันธกิจด้านมัลติมีเดีย และก็เกิดผลเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพราะฉะนั้นอยากหนุนใจพี่น้องครับ การยอมจำนนกับพระเจ้าจะนำไปสู่กำไรฝ่ายวิญญาณอย่างมากมายทีเดียวนะครับเรามาดูครับบุคคลที่สองที่อยากจะแบ่งปันนะฮะบุคคลแรกผ่านไปแล้วก็คือโมเสสบุคคลที่สองก็คือเปโตร พี่น้องครับเปโตรเป็นชาวประมงนะครับที่หาค่ำกินเช้าคือจับปลากลางคืนขายปลากลางวัน เขาใช้เวลาอยู่กับแหกับอวนกับน้ำ ใช่ไหมครับกับเรือกับครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆที่เป็นชาวประมงด้วยกัน แต่ชายผู้นี้ได้ยอมจำนนนะครับต่อการทรงเรียกของพระเยซูคริสต์ต่อการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าผลที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะกำไรชีวิตฝ่ายวิญญาณเปโตรก็คือกลายเป็นหนึ่งใน12อัครทูตที่ปฏิบัติรับใช้องค์พระเยซูคริสต์พี่น้องครับและสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเราที่เขาคาดไม่ถึง เมื่อเขายอมจำนนกับพระเจ้า พระเจ้ารับรองชีวิตในงานรับใช้พี่น้องคงจำได้ วันที่เปโตรยืนขึ้นพร้อมกับอัครทูตทั้งหมดนะครับ12คนต่อหน้าชาวยิวทั่วใต้ฟ้าที่มารวมกันที่เยรูซาเล็มและเทศนาประกาศเรื่องพระเยซูคริสต์แผ่นดินของพระเจ้า มีคนกลับใจถึง 3,000 คนในวันเดียว นี่คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่พี่น้องครับเมื่อยอมจำนนกับพระเจ้าพี่น้องครับและยอมให้พระเจ้าใช้การเจิมของพระเจ้าจะสถิตอยู่กับเรา กำไรฝ่ายวิญญาณจะเกิดขึ้นในงานรับใช้ทันทีเพราะฉะนั้นอยากหนุนใจผู้รับใช้ด้วยกันนะครับหนุนใจพี่น้องสมาชิก หากรู้ว่าพระเจ้าทรงเลือกเรียกท่านทำบางสิ่งบางอย่างพี่น้องครับอย่าไปขัดขืนพระเจ้า จงเชื่อเลยครับว่าในเมื่อพระเจ้าประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้กับเรา พระองค์จะมีวิธีการของพระองค์ที่จะเปลี่ยนแปลงเรานะครับให้เป็นไปตามการทรงนำของพระองค์และให้เกิดผลตามความคิดของพระองค์ด้วยนี้เราเลยไม่ต้องมานั่งกังวลใจว่าเรามีความสามารถไหมจะทำได้ไหมพี่น้องครับถ้าพระเจ้าเลือกเรียกยอมกับพระเจ้าได้เลยครับและให้พระเจ้านำเรานะฮะเหมือนที่พระเจ้านำใช่ไหมครับให้เปโตรมีความกล้าที่ยืนขึ้นต่อหน้าคนจำนวนมหาศาลพี่น้องคิดดูว่าก่อนเขาหลบใช่ไหมฮะเขากลัวมากที่จะพูดเรื่องพระเยซูคริสต์เขาปฏิเสธพระเยซูคริสต์ถึง3ครั้งแล้วก็เป็นแค่ชาวประมงนะครับที่อยู่กับแหกับอวนแต่วันนี้เขาต้องยืนต่อหน้าคนนะครับเป็นหมื่นๆคน และแต่ละคนไม่ธรรมดานะครับมาจากต่างประเทศนะครับอาจจะเป็นระดับขุนนางเป็นพ่อค้าใหญ่แต่ชายผู้นี้ยอมจำนนต่อพระเจ้าอะไรจะเกิดขึ้นเขาก็ยินดีถึงแม้ว่าพูดเรื่องพระเยซูเจ้าไปแล้วจะมีการรุมประชาทัณฑ์ถูกจับติดคุกเขาก็ยอมแต่เขายอมแล้วก็ ประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ พระเจ้าก็รับรองงานรับใช้ 3,000 คนกลับใจวันนั้นขอบคุณพระเจ้าเห็นไหมพี่น้อง ด้วยนี้เชื่อเลยครับว่าเมื่อเรายอมจำนนกับพระเจ้า พระพรนานาประการก็จะหลั่งไหลและเทมาเหนือชีวิตของพี่น้องอย่างแน่นอนครับ แล้วมาดูครับคนสุดท้ายที่อยากจะแบ่งปันการยอมจำนนก็คือใครครับเซาโล เซาโลยอมจำนนต่อพระเยซูคริสต์พี่น้องครับผลกำไรที่เกิดขึ้นนะฮะ เซาโลนะครับตอนแรกต่อต้านพระเยซูจับสาวกใช่ไหมครับจับคริสเตียนไปขังไปทำร้าย แต่วันนั้นพระเยซูคริสต์เจ้า ไปปรากฏและพบกับเซาโลระหว่างเดินทางไปดามัสกัส เซาโลถือหนังสือสำคัญนะฮะจากมหาปุโรหิตที่จะไปจับคริสเตียนหรือสาวกพระเยซู แต่วันนั้นพระเยซูนะครับทรงเลือกและเรียก ซาโล และพระเยซูได้สำแดงนะครับพระองค์ให้กับซาโลได้ประจักษ์จำได้ไหมครับพระองค์ถามว่าซาโลซาโลเอ๋ยเจ้าข่มเหงเราทำไม ซาโลก็ถามว่าท่านคือผู้ใด พระองค์ตอบในแสงที่สว่างวาบว่า เราคือเยซูผู้ที่เจ้าข่มเหง และนับตั้งแต่วันนั้นซาโลใช่ไหมครับที่ตกลงจากหลังม้าลงไปคลุกฝุ่นด้านล่างคุกเข่ายอมจำนนต่อพระเยซูคริสต์ และเขาตาบอดไป3 วัน เหตุการณ์ตาบอด3 วันนี้ไม่ธรรมดานะพี่น้อง ชายคนหนึ่งนะครับ ที่เกลียดชังพระเยซูที่ไม่ชอบคริสเตียน ในเวลา3 วันเขาอดอาหารและอธิษฐานกับพระเจ้า เขาลึกถึงหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาทำลงไปกับพระเยซูคริสต์กับสาวกพระเยซูคริสต์และเขากลับใจและบังเกิดใหม่ เราขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับพระเจ้าหรือพระเยซูคริสต์เจ้าได้เร้าใจหรือใช้อาดาเนียซึ่งเป็นผู้รับใช้อีกคนหนึ่งที่จะไปหาซาโล และไปอธิษฐานเผื่อท่าน และสุดท้ายชายผู้นี้นะครับซาโลได้กลับมาเป็นเปาโลจากซอโซ่มาเป็นปอปลาจากคนที่ต่อต้านพระเยซูคริสต์เจ้ากลับมาเป็นคนที่ประกาศเรื่องพระเยซูคริสต์ท่านยอมจำนนต่อพระเยซูคริสต์ยอมจำนนต่อแผนการของพระเจ้าถึงแม้สังคมรอบข้างนะครับจะดูหมิ่นถากถางยังไงแล้วแต่ท่านไม่สนใจ นี่คือ ข้อคิดนะฮะผมเชื่อว่าทุกวันนั้น ทุกวันที่ผ่านไปในเวลานั้นครับจะต้องมีหลายๆคนนะครับที่ไม่พอใจในการเปลี่ยนไปของซาโลที่กลับมาเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ทุกคนอาจจะงงถูกไหมครับคุณพ่อคุณแม่เพื่อนๆในกลุ่มฟาริสีก็ดี เอ๊ซาโลมันเสียสติหรือเปล่า จากคนที่เคยต่อต้านนะเป็นเหมือนกับผู้นำในเรื่องนี้นะครับ แต่ทำไมกลับกลายมาเป็นคนที่ประกาศเรื่องพระเยซูเจ้าซะเอง สังคมอาจจะดูถูกเหยียดหยามและไม่ต้อนรับเลยนะฮะสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ แต่เปาโล ที่รับการเปลี่ยนแปลงใหม่นี้ ไม่สนใจนะครับ ถึงคำพูดของมนุษย์ในยุคนั้นแต่ท่านสนใจคำพูดของพระเยซูคริสต์ ยอมจำนนต่อถ้อยคำของพระเยซูคริสต์และนับแต่นี้ต่อไปท่านตัดสินใจแล้วว่าจะรับใช้พระเยซูคริสต์ พี่น้องมีความรู้สึกแบบนี้ไหมในทุกวันนี้ สังคมรอบข้างจะว่าเราเป็นยังไงกันแล้วแต่พี่น้องครับ หลายคนยังมองถึงวิถีชีวิตเดิมๆใช่ไหมครับและเอามาวิพากษ์วิจารณ์ พี่น้องอย่าไปสนใจถ้าทุกวันนี้มั่นใจว่าพระเจ้าทรงเลือกและเรียก และเรายอมจำนนกับพระเจ้า ถวายตัวถวายใจพี่น้องครับรับใช้พระเจ้านะครับและพระเจ้าจะรับรองชีวิตของท่าน อย่าไปสนใจคำวิพากษ์วิจารณ์นะครับทั้งซ้ายและขวาทั้งหน้าและหลังพี่น้องครับแต่สนใจถ้อยคำที่มาจากเบื้องบนจากพระวจนะของพระเจ้าสุดท้าย ซาโลผู้นี้กลายเป็นเปาโลเป็นอัครทูตอีกคนหนึ่งที่ถูกแต่งตั้งโดยตรงจากพระเยซูคริสต์กำไรไหมครับสองไม่พอเขากลับกลายเป็นเป็นมิชชันนารีคนแรกของโลกทำให้ผมพูดประโยคนี้เพราะพระเยซูพูดกับอานาเนียชัดเจนใช่ไหมครับว่าพระองค์ตั้งน้ำพระทัยไว้คือตั้งใจว่าจะใช้ ชายผู้นี้นำข่าวประเสริฐไปบอกกับบรรดาประชาชาติด้วยนี้ซาโลกลายเป็นเปาโลและกลายเป็นมิชชันนารีคนแรกของโลกที่นำข่าวประเสริฐนะครับไปโอ้โหทั่วยุโรปเลยนะฮะพี่น้องถ้าได้อ่านการเดินทางของอาจารย์เปาโลใช่ไหมครับเยอะแยะมากมายทีเดียวท่านออกไปบุกเบิกประกาศเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าในแว่นแคว้นต่างๆเพราะท่านยอมจำนนกับพระเจ้ากำไรฝ่ายวิญญาณก็เกิดขึ้นอย่างมหาศาลถึงแม้ว่าท่านเองต้องเจอความทุกข์มากมายนะครับแต่ในความทุกข์เหล่านั้นเป็นไงครับท่านเองก็ได้เห็นกำไรที่แฝงอยู่ด้วยเช่นเดียวกันทุกครั้งที่ท่านเจอความทุกข์ท่านได้อธิษฐานนมัสการพระเจ้า ทุกครั้งที่เจอการทดลองเข้ามาก็ใช้พระคำของพระเจ้า เอาละครับพี่น้องวันนี้3หัวข้อนะครับที่ผมแบ่งปันไปแล้วนะครับกำไรที่แฝงอยู่ในการทดลอง แฝงอยู่ในการทนทุกข์และแฝงอยู่ในการยอมจำนนกับพระเจ้าเพราะฉะนั้นจึงหนุนใจซึ่งกันและกันพี่น้องครับขอให้ข้อคิดสำหรับหัวข้อในวันนี้กำไรที่แฝงอยู่นั้นยามใดที่พี่น้องเจอการทดลองแสวงหาครับ แสวงหาพระคำของพระเจ้าใช้พระคำพระเจ้าให้เกิดประโยชน์และพี่น้องจะพบกำไรที่แฝงอยู่ในการทดลองในแต่ละครั้ง และถ้าหากพี่น้องกำลังทนทุกข์ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บธุรกิจหน้าที่การงานอะไรก็แล้วแต่ อธิษฐานสิครับนมัสการพระเจ้า และถ้าวันนี้พี่น้องยังไม่ยอมจำนนกับพระเจ้า ยอมจำนนพระเจ้าเถอะครับ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำเราจริงๆนะครับอย่าเอาตัวเองอย่าเอาเนื้อหนังตัวเองเป็นที่ตั้งอีกแต่ยอมจำนนต่อพระเจ้าและงานรับใช้ทุกอย่างนะครับพระเจ้าจะเป็นผู้นำ นะครับและก่อให้เกิดกำไรฝ่ายวิญญาณอย่างมากมาย ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้มีโอกาสได้ฟังข้อคิดในวันนี้กลับมาพบกับผมนะครับในห้องพระคัมภีร์นะครับผมจะนำหัวข้อนะครับใหม่ๆนะครับมาแบ่งปันพี่น้องต่อไปวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ